โอ้ยรูป2 นิ้วสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็วุฒิเดิมม ไอ้นั่นอ่ะป.6 เพราะว่าอันนี้ทำเรื่องจบมต้นก่อน ของบอลได้ของไอ้พี่ชายก็ได้แล้ว
ทำอะไรครับ
ส้มโอ้ยตำกระเทียมครับผม
กระเทียมทำ
ตำอะไร
หมูส้ม
หมูส้มค่ะ
อ๋อสูตรหมูส้มเนาะ
ค่ะมีครูมาสอนค่ะ
ขั้นแรกนะ มีครูมาสอนครูกศน
กศน
ครูสุขกศนกระสังครับ วันนี้ก็มาสอนทำหมูส้มกันครับขั้นตอนก็คือเตรียม
งาบุกที่มูลมันดำได้
กระเทียมครับครู
งาไทย มันเล็ดจะกระเตียดเรลโตเรลโมบัน
เอาไว้ว่าไปใส่รสดีใส่เกลือเยอะ
แล้วก็มีเนื้อหมูสับครับ
หมูแดดเดียวนะ
หมูสับ
เออตัวเอาไหม
เป็นภาชนะครับใส่เนื้อหมูแล้วก็เอากระเทียมมา คน
เดี๋ยวค่อยให้คนเลย พยายามคน
คน
คนหนึ่ง
เนี่ย
เอากระเทียมมา
นี่แหละ
นกยังได้
ขย้ำขย้ำเข้ากับ
แล้วล้างมือก่อน
ได้
อ่ะทำไร
เนื้อหมู
เดี๋ยวพยายามก่อนแล้วก็ใส่รสดีใส่
อันนี้ใส่พร้อมเลยเนาะ
เกลือนิดนึง
ใส่รสดีใส่เกลือ
น่ายังงอนตัวเม็ดมัน
ผมเบิกขาบวม
คุณ
ที่เธอบานลอยเลย
อะไรเจ๊
ใส่เลยใช่ไหม
จ้า
แล้วคุณแม่ชวีไปไหนคุณแม่ชวี
แม่ชูวีไปทางไหนไปงานบ่
แต่นะฟัง
อย่างมันถุงมือไงจะใส่อันนี้เลย
ไปงาน
กระเดาได้
มันก็ดาวเต้ได้อย่าง
เออมันบ้านได้
จับเจ้าโน แม่เอาอันนี้ออกก่อนจ้ะ
ได้ ของแพงด้วย
ข้าวเอาไหมแม่ใส่ข้าววิจะจูนะบอกเจ้ายิงโอยแม่น
ครับ อืม
อยู่บายเลียงอันนู้น
นี่ครับคุณครูที่มาสอนครับครูกศน
ค่ะ บาย ไปนั่นเนี่ย
เห็นหน้าหน่อย
เมียนละ
ขออนุญาตคุณครูแล้วถ่ายลง YouTube
มุกทางบ้าน
ไม่เป็นไรนะ
มันเมียนบายเต เสียดายเสียง
กับหมูแคบหมูหมูส้มหมูแดดเดียว
หมูทอดกระเตียบใช้น้ำอ้อยกระเตียบ
ให้ในวันนั้นหนูให้ไอ้นี่มันมาสอนมันเตียติ
สูตร
นี่
ตากเธอเหมือนหมูกระจกหมูอะไรอย่างนี้น่ะ
ครับ อันนี้สูตรที่ทำมีอะไรบ้างครับคุณครู
อ๋อหมูกระจกมันกระเตียบเต้
ค่ะ
สูตรนี่ ทำหมูส้มนะ
ก็ ใส่ข้าวนะคะใส่ข้าวละถ้าไม่ใส่ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ
ใส่ข้าว ใส่ข้าวสวยเนาะ อ๋อครับ
จะได้เคี่ยวเร็ว
เริ่มแล้วได้
ครับ แล้วก็มีเนื้อหมูเนาะบด
ๆค่ะหมูบด
แล้วก็มีกระเทียมตำพอ ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่เนาะ
แหลกๆค่ะ
ตำพอแหลกๆแล้วก็มี
เอาเฮงเลย
เกลือไหมเกลือนิดหน่อยแล้วก็
ใช่เกลือนิดหน่อยก็รสดี
เกลือดะห้อย
รสดีครับ
เอ้เกลือใส่
ผง
แค่นั้น
ด้วยไหม
ปรุงรส เกลือด้วยแม่ดะห้อยเม
แล้วเหรอ ยัง
บาง
เฮ้
คนก็ใส่ผงชูรสเนาะแต่เราไม่ต้องใส่
แต่กูได้ทุกมัดเลย
ดะหนองนะ
รสดีอะไร
เกลือยังไม่ได้ใส่ใส่แต่
เออมีแต่
เกลือยาง
รสดีเมื่อกี้
กระติมนอกกระเทียมอ้อมมีแต่
เกลือยาง
ไปตอนนี้
กระติม
นี่มีอยู่เกลือเรา
ครู
ข้าวเยอะ ประมาณนั้นแหละค่ะ
โจเยอะเลย
แม่ขยำขยำแม่เลี้ยง
ตะยวง ข้างใน
ค่ะ ใส่
สมาชิกที่มาร่วมอบรมกันวันนี้ครับก็มีอยู่ นะครับ 7-8 ท่านครับอันนี้ครับ
ร้อน โอ้ยมันเย็นดีเที่ยวมาคนเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นข้าวสวยครับ เอาล้าง น้ำให้สะอาดกับพอชุ่มๆเปียกๆอุปกรณ์ก็มีครก
ใส่ข้าวแล้วก็ห่อได้เลย
พอกับอะไรพอกับทุงนี่เหรอ
มีครกมีสาก
จ้าห่อกระทุงเอา
มีสาก แล้วก็มีกระเทียม
สุดยอดเลยค่ะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
หมูสับสุดยอดเลย
นี่ค่ะ
ครับ
ก่อนมีครบ
อุปกรณ์มีครบเลยค่ะ
ประสาท ตกครบ
ใส่เลยไม่งานคุณ
ประสาท
อันนี้ใส่เลยเหรอ
ใส่เลย ค่ะใส่เลยแม่ได้
ใส่เยอะขนาดไหน
อ่ะใส่ก่อน
มันออก
อันนี้เราคุณยายที่มาอบรม ยายมาดูหลาน
เราพี่รับบ้านนะ
คุณยายอยู่เยอะแล้วอยู่ทางนู้น
จ้ะ เราจะดีไม่ได้กินข้าวเนาะ
ยายเบื่อหันหน้าออกเลยมาดูกันนะ
จ้า
ดะบายตัววิจู
ครับ
จ้าดะบานจะไม่กิน
หอมน่ากินเลย
หอม
โอ้
ทอด
หอม
ยโม
กินได้เลยตอนเย็น
ใช่หอมรสดีหอม หอมกระเทียม
ขนาดไหนละข้าวนะ
ความทะลุไป
เอาอีกแม่นิดนึงจ้ะ
ฮะ
โมโมมัด
เออมัดเลยกับบ้านจ้ะจรอนเตอร์ใส่จรอนเตอร์
บ้านเจริญ บ้านเจริญ
โอ้ยชูแต่
แกล้มกับเหล้าเนาะ
เอามา
ไม่มีพริกเนาะบ่แม่นติดะทั้งเนาะ
ฟังกัดกัดดะเนาะ
ทีนี้ปูเสือมาเลยเราจะได้ห่อกัน
มันมีพริกยืมพริกอะไรมีไหม
มีลูกโดดใส่ ข้าวมาข้าวมาเรียบเลย
นะนั่งเลยค่ะแม่
ข้าวมาเพล
มาห่อกันเลย
นอกของเราแน่เนี่ยนอกของเรา
หน้าเฮิมตราจือเฮิม
นั่นสิ
อ๋อ
ตูดปะนะ
ต้องทำใหญ่หน่อย
เงียบโฮมลาตัว
ใหญ่อะไรเนาะที่ก็ทำเล็กนิด
เราจะได้แบ่งกันกิน
อ่ะทำไปก็ไม่เป็นหรอก
เดียว
จะได้
เลยตัว
มีพริกสดมา
นี่ใหญ่แล้ว ใหญ่
น้ำปุยได้
เฮ้ย
มัวมัวอะไรแม่
เคยเกิด
ตั้งจุง
ลองจุ้งยัย
คือไม่เกินหรอกแต่ถ้าเธอหัวได้ คือไม่เกิด จะทำ
ไปจุ่มละบักกับกัน
ไม่ต้องใส่ใหญ่มากเดี๋ยว
จะได้น้อย
ได้น้อยเดี๋ยวมันก็
บ้านบัด